สบายดีป่าลุงพอๆกับสองของน้องมิตรอีกแล้วป่าลุง สบายดี เอฟ ซี สุขุสุคน นี่ลงมา หน้าอีกแล้วป่าลุงเอ้ย สิมาตั้งเสาเถียงเสาเฮือน เฮ็ดเสาเฮือนอยู่หน้าป่าลุงเอ้ย
เอาเพื่อนโลด
ดอกท่านไม่ใช่ก็สิใช่
ไปแล้ว
ตั้งเสาเฮือนป่าลุงเอ้ย อยู่หนองสะ
ทุกบ่ไผน่ะ
เฮ็ดหยังก็ลุงอันนี้
ไผทุกที่กูบ่
นี่ ตอนก็ขาดเลย
เขาเจ้าเอิ้นว่าหยังลุงอัน นี้นี่แหละเฮ็ดอันนี้
สอน ถอนไส้และไส้สนะคำมันสอน
อืม
สอน เอาบุญเอาคุณเอา คุณงามความดี
อืม
คือกันกับสอนซาคือกับสอนขวัญสอนหยังนี่นา สอนเก่าสอนขวัญพ่อแม่เพิ่นเอิ้นว่า
ญาติเพิ่นก็ลงมาป่าลุงเอ้ย ถ้าเบิ่งนำกันป่าลุงเอ้ยตอน ยกเลยป่าลุง กำลังสิบูชาป่าลุงเอ้ย
ไหนก็ อืม
บงปงผาหวาน
โยลงก็ถามเจ้าก่อนเบอร์ไผนอ
ต้นเสากลางตัวนี้
นอนโทรไปอีกวันนี่ โทรศัพท์ก็อีแม่ยังกด กดแล้วกดโทรคืน ติดตอนบ่
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุพุทธัสสะพ่อแม่บิดามารดาครูบาอาจารย์พุทธนาธรณีลุขะเทวดาเจ้าทั้งหลาย
พี่น้องเอ้ยตาพามเพิ่น
มื้อนี้หมู่ขน้อยที่ขอ เพื่อปลูกชาตินี่แล้วปลูกดอกก็ไม้สั่งเป็น เพื่อนเป็นชาตินี่แล้วฉะนั้นบอกขออย่าน้ำไม้ท่านไปถึงเฒ่าบุตรสงคงพลีเฒ่าสาลีเจ้าแม่ธรณีผู้ปกปักรักษาที่ดอนตอนหยาที่ท่านผู้งามแห่งนี้ให้ย่ำง่ายสายไฟออกไปหมกขน้อยสิขอสั่งขอกอได้แล้วผู้เฮือนผู้ชาติ เป็นเฮือนเป็นชาตินะอยู่ดีมีแห่งปกคุมชุ่มเย็นนี่แล้วสิมีภาวันมีขันหานี่แล้ว ดอกไม้ธูปเทียนนี่แล้วพร้อมทั้งภวันสีผ้าขอปงภวันหยาดน้ำไม้ท่านยำใหญ่สายช่วย
อืม
เจ้าแม่ธรณีออกไปสถานแห่งนี้
ถือยกเสาเลยป่าลุงเอ้ยตอนนี้
ฉะนั้นขอให้อยู่ดีมีแห่งปกคุมเฮียนสั่งลูกผู้ขึ้นให้ขับให้พูดนูนขึ้นมื้อนี้มือสันวันดีมือกินบ่บกจกโอลงมือสั่งลูกผู้ขึ้นมือจบมืองามมือค่ำมือคูนฉะนั้นก็ขอหยาดน้ำไปถึงเฒ่าบุชงคงพลีเฒ่าสาลีเจ้าแม่ธรณีจงไปจิกขีเป็นย่านแก่หมู่ขน้อยขอหยาดทั้งมือหยาดทั้งขอหยาดหยาดลงไปคอยถึงถึงดินถึงหญ้าตามต่อเท่าในถั่วนิพพานพุทโธธัมโมสังโฆโยตุยมออกไปพ่อแม่เอ้ยที่ศึกษา เย็นสาธุ อันนี้บ่สงบคือหางนาคนี่
อ๋อ
เอาบอนทางงาคือหางหงนี่บ่
อ๋อ
เอาทงเงินทงคำแลนมาห่อยคอยคาแลนมาโฮมนี่ตีนี่เนาะมือจบมืองามมือกินบ่บกจกบ่ลง
โอ้ย แม่น
มือสั่งลูกกุกขึ้นมือขับมือคูนอ้าวนี่แล้ว ให้อยู่ดีไม่แห้งนี่ต่อไป เห็นปะกุ่มเย็นหาเงินหาคำเงินให้ไหล น้องเงินทองทองก็ให้ไหลมา
สาธุ
อืม อืมโนล่าก็ให้ไหลเข่า มาเต่ามาโฮม ให้แบ่งปันให้ลูกแน่ใช่ก็ดี
<laughs>
อันที่บ่เอาก็แม่นพออ้อนแล้วเพิ่นสิบ่เอาแล้วเพิ่นมี ให้แน่แล้ว อ่ะค้ำคูณนูนขึ้น
เงินดอลลาร์เงินเวียดเงินแก
เออ เอานั่นน่ะ
อยู่เองประคุมชุมเย็นคำคูณเลยก็โพด
<laughs>
เฮาบ่ว่าบ่ค้ำบ่คู่บ่ว่า
ไอ้มัดบนสงบคือหางนาคนี่บ่
ว้า
เอาบนสง่าคือหางหงนี่บ่
ว้า
เอาบนทงเงินทงคำแหลนมาห่อยข่อยขาแหลนมาโฮมนี่ตีนี่เนาะมือ
เออ
โดย
บอนจบบอนงามบอนคำบอนคูนนี่บอนสร้างลูกพุกขึ้นนี่แล้ว แต่นี่ต่อไปกินบ่ให้บกจกบ่ให้ลง
คำคูณคำคูณ นูนขึ้นเงินคำแลนมา
อืม อ่า อ๋อนี่บ่ทันจบครับ
พี่น้องมา พี่น้องมาส่งมาเช้าก็ให้อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแห้งแล้วผู้รักแหลนมาให้ผู้ใบแหลนมาปั้นเลยแต่นี่ต่อไป อืมครับคุณเอา
โดย
คำคูณ
บรรลุเอ้ย กำลังพากันหาม
แม่น
โอ้ ให้แน่ดอกอยากสร้างศาลกับทั้งหลัง <laughs> น้องมีดเซ่อยากสร้างศาลบ่มีเพื่อนนี่ <coughs>
หมุนที่ท่าอย่างวะ
มันตีถ่ายไป ใครจะได้คางอยู่คางอยากสร้างศาลวะ
อยู่ข้าง ฉลาดไปน้ำเลยเอาส่วนเงาๆ ได้เบิดได้เบิดหมุนเอาโลด
อะไร
ย่อตั้งเลยนะยัง
แม่นความพอน มันจะมันจะเกก็จะชื่อนี่เอาตรง ไปแต่บิดเอาขึ้นเลยโลดมันจะง่าย ของเสามันก็บ่ได้เสายาวมันอด
เช้าสองเมตรห้าสิบ
เออ
สองเมตรห้าสิบบ่ มันกลับมาหันชีวิตบ่
อืม
เบิ่งคักแล้วก็อู้ผ่านมันมันติดอยู่อ๋อ มาหันก็ได้มันวิทย์แต่พ่อ
ฮะมีแต่ซี่กับซี่
วิทย์หลอมวิทย์เสาแล้วอ่ะ
ว่ามันสิโย่ตัวนี้ก่อน
ฮะ
เสียที่หนามันไปได้ไหน ที่หนามันไปได้นี่ มันต้องเอาคางยาวไปพูด
โอ้บาสิแล้วพระราชุพลปัสลาดมาเอาอยู่สนเบ้าว่ะจ้ะ
ที่หนาได้
เอ้า ปีนคนละขาง อืม แล้วแล้ว
ตั้งเสาแบบนี้
แม่ น้องมิตรนะ ได้ใส่เสากลางไม่ใส่แล้ว ยกเลยไปลูกคำคูณคำคูณสัตว์ลง อืม
สิงหานได้โลด มันเอา
อืม ยกแล้วไปลูก เสาที่สี่ไปลูก เสาแหกเสาควันขึ้นแล้ว
กินก็ทางไหน เอาลูกดู เรื่องใจหูคาน มันแม่นแต่นี่ ปิ้นออกมาพี่บ่ได้บ่ ปิ้นมา
อืม
ปิ้นมาอีกมันถือ
เสียนเสา
ทีนี้นะมันถืออยู่นอก ตัวนี้ก็ถืออยู่นอก ปิ้นอีก ปิ้นเออเอออันนี้
ยกแล้วไปลูก เสาที่หก
ว่าหางก็ โอ้ยเช้าไปเที่ยว ปิ้นปิ้น
กินถึงตรงนี้ครับ
ปิ้น
ถึงตรงนี้
ถือบ่มันไม่ได้ถือได้ฮะ หมุน หมุนสิหมุนไปทางไหนก็หมุน
มันถึงแล้วถึงตรงนี้
เออ หมุน เออนี่มันยังถือ
บ่ถือคือเก่าได้นะ
ทางบ่ถือ เออ
<laughs> เออ ว่าไอ้หัวอีกลุง
อ่ามันปีนเข้าในได้นี่นะ
เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวมัน
ได้ขังนึง
แม่นอยู่บ้านเฮาอยากแอมทั้งที่เด้ทางพี่
บ่ได้แอมดอก
อ๋อหน้าที่มันให้มันอยู่ทางนอกนี่แบบตัวนั้นนะ มันยังเข้าโป๊ะกัน
เขาเฮ็ดแนวนี้เบิด
เออทางนี้นะแม่นนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวทางข้างทั้งที่นั่นที่มันอยู่ในพี่
เช้าที่หกแล้วปะลุง
เขาบอกบนไหลหัว
ให้ครั้งนั้นเลย
เอามาให้เนาะเขายังว่านั่น
บอนตั้งเสาเฮาแม่ตาก็หยอดเหรียญลงไปปะลุงเหรียญบาท
เขายังว่าไล่เบิ่งซะก่อนอย่าเพิ่งเอาขึ้น
เหรียญบกบาทเฮาแต่ละคุ้มละคุ้มใส่เบิดถูกคุ้มปะลุง
อันนั้นมันกินเขาในนะมันอยู่ทางในบ้าน ได้ทั้งหนึ่งบ่ได้ทั้งหนึ่ง
แต่ว่านั้น เสาแหกเสาควันเฮาเนี่ยมีเหรียญ ใส่เหรียญหาบาทปะลุง
เออคือตัวนี้นะได้นี่ เขาเห็ดกระถางนี่เบิดไม่ใช่หูทาง
เสาแหกเสาควันเฮาก็มัด
หูทางหัวมันได้จ้ะนี่
หยอดกล้วยหยอดอ้อย
เขาไล่เบิ่งแต่ละอันเขาเอาไปใส่มันก็ถือเป๊ะเลยแล้วในแจมัน ส่วนขึ้นเอา บัดยังแอมผัดมันหูมันเข่าในผัดบ่มีแต่บ่ได้ใส่เหล็กอีก
อืม อืม
หมุน หมุนขึ้นเทิงพู เออหมุนไปพูนแล้วไปเทิงพูนไปพูนแล้วหมุนไปตะไค
อืม
มันยังถือ บ่ มันได้หมุนหลายรอบเลยนะ
อืม ต้นที่แปดไปลูก
ตอนนี้มันปิ้นลง
สุดท้ายท้ายสุดวันนี้ไปลูกเสาที่เก้าแล้ว
ถ้าเราเนี่ยเขาต้องเลือกซะก่อน มันไม่ได้เลือกเอา
แค่แน่เรากูคัดถ่ายช่วงเนี่ย ได้สิกอีกไปเลย
ตอนนี้เว้ย มันได้เรื่อง
เอียงไปพวก
คือตอนนี้นะถือนี่นะ
อ่า
ผู้ค้านนั่น ตั้งแล้ว
นั่งแล้วแล้ว เก้าต้นพอดีไปลงไง
ยกเสาเฮือนแล้วแล้วไปลงไว้บัดนี้ เด้ เก้าเสา เงินเก้าเสาไปลงไง อ่าตัว เดี๋ยวไปลงมานี่ไม่ก็จะขอลาแล้วไปลงคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่ไปลง
หน้าที่นี่เอาเสาตัวนี้ไปใส่เสาแจ้นะปั๊บ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรให้ได้ป่าลุงพอกันคลิปหน้าไปลงสบายดี
แม่ลาแล้วพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง เริ่มเข้ามาหาดูรับชมหลายๆเด้อพี่น้องเด้อส่องเมตตานำเด้อพี่น้องสวัสดี
แจ้มัน